ハハハハ Kepotra, kipa, opi Kepotra, thank mm -hmm. you คนเรียกว่านางฟ้าคนนี้เราคนะบ่อนำเล่นลำซิ่งขอมอบความสุขให้กับท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่านผ่านสามบทเพลง 4นาที15วินาที